สบายดีสบายดีเมนเนมนีมาลินปาลามาบิสอะบอริดาเนาะมองก็จะตึกประทูนนะอัด <c oughs> ตัวเองไปเด็ดตึกประทูหรอก,กมา,าหล่อลิ้นซื้อ อันนั้นมาหนีกะหลายคนหลายครอบครนะัวเนาะฮุบฮุบกอครอบครัวออกมาแกซาวหลุดสงคันจังสิบเบิรกันกมาแกซาวเฮือนอยู่สิเออฮุบห้องนอนเนะาะซาเอ็ดคนมาเหมาือนน้องกันกะอาหารการกินกะถือมาตาบานนี่เป็นเฟอร์เป็นกระเปียก ไกลสดจากอกบะจาก้องนี่นแล้มาเอาเป็ดแน่มามาเห็นทีมาเที่ยวมาแีกเงินสักทีมาหอนเมื่อวานนี้ขี่รดมาออกออกเตือนหามงเ์เสาออกเตือนหนาะมง่งเสามาหอดผีประมาณหามงบ่ปาย รวมเบิดกับประมาณน่ะ13ชั่วโมงกับ36นาทีเมื่อวานนี่ก็บปได้จอดใช้ได้ละ่ะจอดใส่น้ำมันสามเถือ่อขี่เอาไปสั่นบ่เคยขี่ไเคยขี้รถเพิ่งจะเถือนนะหลายชั่วโมงปันนี้ก็เลยว่าขี้มากคือว่าสิเป็นลมเป็นบิน,นํำทางก็เลยว่าโอเคตื่นเช้าในได้เมื่อวานก็ได้3โมง มะหอดผีก็วหยมูทั้งหลายนะคอกระเทงแดงเอากันเบอร์สามสี่ขวดตัวเองกับบ่เคยกินเหลากันเลยกินมูสองสำจอกกันโอเคอยู่กับบ่เป็นยังเออมาเบิ่งทะเลน้ำกันด้วยกันวัน กูได้บางๆกันหาเวลามาเลินอปพลิเคชันกับตัวเองก็ดีใจอยู่อยู่เมกามาหลายปีแล้วกับกเคยเห็นทะเลงามแบบน,นี้เนาะอะยว่าหมู่สวนมีหมู่สวนกันเลยวะเอาเวลามาเลินน้ำพินกับการใสียใจกันไรเติบ็ยาต่อของหนูกายห้ กาศกันมะลินเนาะทำนี่ก่อนเดอ้อตกใจญ่โดยยางอามาไก่เนาะประมาณสองสามลักโอ้ปฏิข่าวตีหยอยาหันกูยูม่มันคือสีมืดนมื่มาจากไหนล่ะยางออกมาเนี่ยประมาณสองลักนะเป็นไงเจ้าสบายดีอย,ดอยู่แล้ส่กันหอยาบ่ ออก no? มาเลิกปนีกัญญาเนาะเบิ aro aro> ่งน้าบรรยากาศบิ่งน้ามันยานน้าเลิกไปเลิกพูดพี่ฝ่าวเขาได้ซะเนี่ยไปอยู่มานมันจิพัติลุกหน้าตายอ่กลางทะเลพึ่งนาทีจังเลื่อนตื่นลอยโพยแดดเติมตะวันโอ้แดดออกมาแล้วมันอยู่กลางทะเลเป็นพวกชุดเปกระตือปะตูพวกชุดตัวฮิโดอะไรโอ้เป็นตะยานว่ะแต่ายยู่ทะเลเป็น ป้ายานพายานใช้มูได้อั่นด้ป่าจะบินจักเล่เดี๋ยวนี้หูซื้อปายานแห่ดดแดป่ามูคิดมากปไปูเด,ดโอโอนขอดีแดดออก้ยานยานด้ยมาอยู่การทะเลให้นี่นอนด้วยคนจะเข่ากันเริ่อยไปเลทำจัน,น,นทร์ตั้งเจนได้ท้ายหป้ายานแน่ไงอมไป ี๋ยามาอยากได้พามาให้พี่น้องคนง่้ำกัน